เชื่อมที่ใช้เป็น โกเบนะครับ 3.2 นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอตู้เชื่อม F TECH Arc 400 นะฮะ เป็นระบบ IGBT นะครับ เรามาดูของแถมกันนะฮะ เป็นถุงมือ1คู่นะครับ ชุดหน้ากากนะฮะ ใส่กาวครับ แล้วก็คีมจับสายเชื่อม นะครับ เรามาลองดูกันเลยฮะ นะฮะ กระแสแอมเต็มนะครับ 400 เต็มเลย ตัวนี้เป็น Arc Force ครับ เปิด Arc Force เพื่อจะได้ไม่ให้ติดชิ้นงานนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟไว้ที่ประมาณ 340-50 นะครับ ลวดเชื่อมที่ใช้เป็น โกเบนะครับ 3.2 นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เดินแนวกันยาวๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูแนวกัน